จะเป็นยังไงนะถ้าวัยรุ่นพวกนี้ได้เป็นพ่อแม่มือใหม่กันสักครั้ง พวกเขาบอกลาปาร์ตี้แบบนี้กันได้เลยล่ะ การมีลูกเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ บทเรียนเรื่องความรับผิดชอบเป็นเรื่องที่จริงจังมาก ทุกคน พวกเธอกำลังอยู่ในโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นกันอยู่นะ ถึงเวลามาเรียนรู้เรื่องความรับผิดชอบกันแล้ว คอร์ตนี่ หนูจะต้องเลี้ยงตุ๊กตาตัวจิ๋วตัวนี้นะจ๊ะ โอ้ไม่นะ สงสัยจะยากแล้วล่ะ คุณเอมิเลียรู้จักวิธีการจัดการกับเด็กๆดีมากเลย งั้นไข่ใบนี้ก็ของหนูนะจ๊ะเดบบี้ ส่วนคริสตี้กับแบรนดอน พวกเขาไม่เคยมีความรับผิดชอบเลยล่ะ เออเยี่ยมเลย พวกเขาทะเลาะกันอีกแล้ว นี่ คู่รักคู่ใหม่จ้ะพอได้แล้วนะ ฉันมีโจทย์พิเศษให้พวกเธอ ตามฉันมาเร็ว พวกเรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย บางทีคุณเอมิเลียคงจะให้พวกเราพาน้องหมาของเธอไปเดินเล่นมั้ง แต่มันแย่กว่านั้นเยอะเลยล่ะ คริสตี้ แบรนดอนจ๊ะ ฉันจะไปเที่ยวแล้วนะจ๊ะ แล้วพวกหนูก็ต้องดูแลที่นี่ด้วยนะ เข้าใจกันแล้วใช่ไหม พวกหนูจะได้เรียนรู้เรื่องความรับผิดชอบกันไงล่ะ นี่เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเลยนั่นมันใครกันเนี่ย สวัสดีค่ะ หนูชื่อคิมนะคะ พวกคุณเป็นพี่เลี้ยงของหนูเหรอ สงสัยแบรนดอนและคริสตี้จะต้องเป็นพ่อแม่มือใหม่กันสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ใครหลับอยู่นี่นะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ตื่นได้แล้วค่ะ ถึงเวลาที่หนูจะต้องไปโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปสายกันแล้วค่ะ ไม่ต้องตกใจหรอกนะคะ ปกติคุณแม่จะขับรถไปส่งหนูนะคะ แหม บางครั้งการเป็นพ่อแม่แบบนี้ก็น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะ ทุกคนรัดเข็มขัดเร็วเข้า เดี๋ยวพวกเราจะไปโรงเรียนกันแล้ว เกาะแน่นๆนะทุกคน มีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าด้วย นี่พวกเขาจริงจังหรือเปล่าเนี่ย ไม่อะ แบบนี้คงไปได้ไม่ไกลแล้วนะ พวกเขาไม่มีความรับผิดชอบกันซะเลย คราวหลังก็บอกสิคะว่าพวกคุณไม่มีใบขับขี่น่ะ หนูต้องรีบไปโรงเรียนนะ หนูจะสายแล้วเนี่ย คริสตี้ ลูกของพวกเราไปโรงเรียนเองแล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ มองทางหน่อยสิแบรนดอน เดี๋ยวเราก็ถึงแล้วล่ะ นี่มันวันอะไรกันเนี่ย วันเกิดของคิมไง คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เตรียมของขวัญไว้ให้เธอด้วยล่ะ อยากรู้จังข้างในนี้มีอะไร ว้าว นี่มันหุ่นยนต์น้องหมาเหรอ เป็นของเล่นที่แพงมากเลยนะ แถมพวกเขาก็อยากจะเล่นกับมันด้วย คุณจะไปปฏิเสธพ่อแม่ของคุณได้ยังไงกันเนาะ ระวังหน่อยนะคะ โอเคไหม แต่คริสตี้และแบรนดอนไม่เคยแบ่งอะไรกันได้เลย งั้นเดี๋ยวฉันเล่นก่อนเอง อุ๊ปส์ เพิ่งเอาออกมาจากกล่อง แต่ของเล่นก็พังซะแล้ว นี่ ส่งของเล่นคืนมาให้หนูเลยนะคะ
Oops.
คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรไปทำให้ลูกสาวของพวกเขาโกรธแบบนี้นะ คุณพ่อคุณแม่ของฉันเนี่ยนะ มันก็คงจะดีถ้าผู้ใหญ่แบบนี้มีความรับผิดชอบกันน่ะไม่ต้องกังวลไปหรอก สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ เรามีงานที่ต้องทำเยอะเลย เรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ ไม่มีปัญหา แป๊บเดียวพวกเราก็ทำเสร็จแล้วล่ะ ดูแล้วก็เรียนรู้ไว้นะจ๊ะคิม กฎข้อแรกของการทำความสะอาดคือโยนทุกอย่างเข้าไปใต้เตียงแบบนี้ แค่นี้ก็ไม่มีใครเห็นแล้วล่ะ เสร็จแล้วก็เอาผ้าห่มมาคลุมของที่เกะกะอยู่บนที่นอน ตอนนี้ห้องนอนก็ดูเรียบร้อยแล้ว ข้อต่อไปที่ต้องทำคืออะไรนะ ให้อาหารน้องหมา ใช้ขนมแบบนี้ก็น่าจะได้เลยเนาะ น้องหมาจะไม่ชอบขนมแบบนี้ได้ไงกันล่ะ งั้นก็ตามใจคุณพ่อคุณแม่แล้วกัน ข้อต่อไปคือการล้างจาน ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีงานให้ทำเยอะเลย ก็แค่เอาจานที่อยู่ในอ่างล้างจานใส่ลงไปในถังขยะ จะไปยากอะไรเลยเนาะ เยี่ยมมากเลย คราวนี้เธอว่าไงอะดูเหมือนจะมีเสื้อผ้ากองใหญ่ให้รีดอีกเยอะเลยอะ ว้าว มีเตารีดด้วยเหรอเนี่ย นี่มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจสุดๆ พวกเราไม่เคยรีดผ้ามาก่อนเลย และนี่ไงล่ะผลลัพธ์ ตอนนี้คิมก็คงจะไม่มีเสื้อตัวโปรดของเธอแล้ว แต่ดูเหมือนว่างานบ้านทั้งหมดจะเรียบร้อย จดลงไปเลยนะคิม พ่อแม่ไม่เคยทำให้เธอผิดหวังอยู่แล้วล่ะ ตอนที่คุณแม่ไม่อยู่บ้าน เด็กๆก็สามารถสนุกกันได้เต็มที่ เบาๆหน่อยได้ไหมจ๊ะคิม ทำไมหนูไม่เล่นกับตุ๊กตานี้หน่อยละจ๊ะ แต่เด็กๆไม่ชอบเล่นของเล่นแบบนั้นหรอกนะ คิมเธออยากจะทำลายสถิติเรื่องการกระโดดบนเตียงนอนแบบนี้น่ะ นี่ใจเย็นๆก่อนแล้วฟังพวกเราเลยนะ ฟังพวกคุณเหรอ ไม่มีทาง ทุกคนอยากได้ลูกโป่งกันหน่อยไหมคะ ถึงเวลาต้องตัดสินใจแล้วค่ะ แบรนดอน พวกเราคงต้องทำตามคำแนะนำการเลี้ยงลูกแบบชาญฉลาดแล้วล่ะ โอ้ไม่มีทาง ลูกรัก ไม่ต้องกลัวหรอกนะจ๊ะ เดี๋ยวพวกเราจะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้หนู แล้วก็ให้หนูเล่นกับลูกอมแบบนี้ นี่แหละคือวิธีการจัดการกับเด็กซนๆ โอ้ พวกเราลืมเรื่องจุกนมไปเลย แล้วดูเหมือนว่าคุณพ่อจะรู้วิธีที่จะทำให้ลูกของเขาเข้านอน เย้ พวกเราทำได้ ตอนนี้บ้านก็เงียบสงบขึ้นแล้วล่ะ หรือบางทีก็เกือบจะเงียบละมั้ง ตอนที่คุณแม่ไปท่องเที่ยว เธอก็สามารถไปดูหนังสยองขวัญที่โรงหนังได้ คุณแม่ไม่ยอมปล่อยให้เธอมาดูคนเดียวเลยล่ะ นี่ตั๋วหนังของหนูค่ะ หนูยังเด็กเกินไปนะจ๊ะเด็กน้อย เข้าไปโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่ไม่ได้หรอกนะ สงสัยว่าเธอจะไม่ได้ดูหนังซอมบี้ในคืนนี้แล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
Oh.
นี่คุณพ่อคุณแม่คะ มีใครอยากไปดูหนังกับหนูไหม แน่นอนไปสิจ๊ะ แต่ขั้นแรก พวกเราต้องแต่งตัวกันนิดหน่อย เด็กวัยรุ่นก็ห้ามมาดูหนังโดยไม่มีพ่อแม่เหมือนกัน สวัสดีค่ะ พวกเรามาดูหนังกันค่ะ พวกเราโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะคะ และนี่ลูกสาวของเราเองค่ะ โอเค เชิญเข้าได้เลยจ้า ดูเหมือนว่าการปลอมตัวจะสำเร็จ พวกเราทำได้แล้วล่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า แต่สงสัยว่าหนังมันจะดูน่ากลัวมาก ว่าแล้วทำไมเด็กๆถึงถูกห้ามไม่ให้เข้ามาดูหนังเรื่องนี้ พวกเรารีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่า เร็วเข้า หนูบอกให้นั่งก่อนไงคะ ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะเป็นคนที่กล้าหาญมาก คุณแม่บอกว่าสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก็ต้องเริ่มต้นด้วยอาหารเพื่อสุขภาพแบบนี้ บางทีมันอาจจะถูกก็ได้นะ แต่แตงกวาแบบนี้ไม่เห็นจะอร่อยเลยอะทำไมหนูเศร้าแบบนั้นละจ๊ะคิม ฉันเข้าใจแล้วล่ะ คงไม่มีใครอยากจะกินแตงกวาแบบนี้เป็นมื้อเที่ยงหรอกนะ แล้วดูเหมือนว่ามันจะมีแต่อาหารเพื่อสุขภาพในชั้นวางของพวกนี้ แบบนี้มันไม่ได้เลย เด็กๆเขาไม่กินอาหารพวกนี้กันหรอก ถึงเวลาต้องจัดการสักหน่อยแล้ว พวกเขาทำอะไรกันอยู่นะ พวกเขาจะไม่ทำมื้อเที่ยงให้ฉันกินแล้วหรอ ดูนี่สิจ๊ะคิม ไม่ต้องกินผักใบเขียวพวกนั้นแล้วล่ะ ว้าว
Wow!
แบบนี้น่ากินกว่าเยอะเลย และสำหรับมื้อค่ำคืนนี้หนูจะได้กินพิซซ่าด้วยนะจ๊ะ หนูคิดว่าไงล่ะ นี่มันอร่อยมากเลยอะหนูอยากให้เป็นแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ แล้วทำไมคุณแม่ถึงไม่ยอมให้หนูกินอาหารแบบนี้นะ นี่แหละคือเหตุผล โอ้ หนูว่าฟันหนูผุหมดแล้วนะคะ บางทีอาจจะเพราะของหวานพวกนี้ก็ได้ แล้วคริสตี้ก็ปวดท้องไปหมดแล้วด้วย ส่วนแบรนดอนอาการหนักที่สุดเลย เขามีสิวขึ้นเต็มเลยอะ โอ้ไม่นะ คราวนี้พวกเราจะทำไงกันดี คุณแม่บอกว่าถ้าเราเจ็บป่วย เราก็จะต้องไปหาหมอ แต่นี่มันน่ากลัวมากเลยอะ บางทีอาจจะต้องโดนฉีดยา แล้วใครจะไปรู้เลยว่าเขาจะทำอะไรอีกอะคนต่อไปจ้า นี่แหละเป็นโทษของการที่ไม่กินอาหารเพื่อสุขภาพ ครีมหนูไปก่อนเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ โอ๊ยตายแล้ว นี่มันน่ากลัวมากเลยอะ อย่างน้อยก็ยังมีข่าวดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะ งานปาร์ตี้ไงล่ะ ถึงเวลาไปสนุกสักหน่อย แล้วก็ลืมเรื่องความรับผิดชอบไปสักพักหนึ่ง ว้าว หนูก็อยากไปเหมือนกันค่ะ โอ้ใช่แล้วล่ะ พวกเขาเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีความรับผิดชอบสินะ แบบนี้พวกเขาก็คงจะต้องพาคิมไปด้วยแล้วล่ะ
Wow.
งั้นหนูอยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพ่อกับแม่จะไปเต้นกันหน่อย นี่ทุกคนเรามาเต้นกันไปถึงเช้าเลย แต่ถ้ามีเด็กน้อยอยู่แถวนี้ คุณคงจะไม่ได้ทำความรู้จักใครแน่นอน แม่คะ ดูสิหนูวาดอะไรมาให้ดูด้วย นี่มันน่ารักมากเลยจ้า นี่คือครอบครัวของพวกเราค่ะ โอ้ขอโทษทีนะครับ ผมเข้าใจผิดน่ะ เห็นไหมล่ะ ฉันพลาดหนุ่มสุดคูลไปเลย แล้วแบรนดอนก็ไม่ได้มีค่ำคืนที่โรแมนติกสักเท่าไหร่แล้วนะ คุณพ่อคะทำไมไม่เล่านิทานให้หนูฟังหน่อยอะแหมงั้นเหรอจ๊ะ งั้นฉันไปก่อนดีกว่า ความรับผิดชอบมันสำคัญที่สุดเลยนะ สงสัยตอนนี้จะต้องลืมเรื่องการเต้นไปก่อนแล้ว ฝันดีนะจ๊ะลูกรัก เธอเป็นเด็กที่ฉลาดมากเลยเนาะใช่ไหมล่ะ เธอน่ารักมากเลยตอนเธอหลับแบบเนี้ย ดูสิว่าเธอน่ารักแค่ไหน สิ่งสำคัญเลยก็คือห้ามทำให้คิมตื่นเลยนะ ไม่งั้นพวกเราจะต้องอ่านนิทานให้เธอฟังอีกรอบแน่เลย คืนนี้ไม่มีปาร์ตี้หรอกนะ มันเป็นวันดูทีวีของครอบครัวน่ะ งั้นเรามาเล่นวิดีโอเกมกันหน่อยดีไหม แต่เรื่องที่ยากก็คือการแบ่งจอยเกมแบบนี้แหละ เด็กๆได้เล่นก่อนเลย ไม่ว่าพวกเขาจะโตมากแค่ไหน คริสตี้กับแบรนดอนก็ไม่เคยหยุดทะเลาะกันได้เลย โอ้ไม่นะ พวกเขาทะเลาะกันอีกแล้ว ฉันต้องทำให้พวกเขาดีกันแล้วล่ะ นี่แหละคือสิ่งที่เด็กๆทุกคนจะทำกัน และการแต่งงานนี้จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แม่คะ พ่อคะ เลิกทะเลาะกันได้แล้ว มากับหนูดีกว่าค่ะ หนูจะทำอะไรของหนูอีกแล้วจ้ะคิม แม่คะ ผ้าคลุมผมเนี่ยเหมาะกับแม่มากเลย พ่อคะแหวนอันนี้ของพ่อนะคะ คุณก็ต้องสนับสนุนเด็กๆแล้วนะ คิมเธอพยายามมากเลยล่ะ ถึงเวลาแลกแหวนกันแล้ว พวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะ แน่นอนจ้า พวกเขายังไปไหนไม่ได้หรอก ถ้าพวกเขายังไม่ได้เต้นรำกันน่ะ ตอนนี้วิชาดนตรีที่โรงเรียนก็มีประโยชน์แล้วล่ะ เพราะอยู่เหมือนกันนะ ดูเหมือนว่าจะมีแขกมาเยอะเลยด้วย แต่สงสัยว่าพวกเขาจะลืมเชิญคุณเอมิเลียกันน่ะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย แม่ก็เห็นนี่คะ เรากำลังจัดงานแต่งงานกันอยู่ เพื่อความสมานฉันท์นะคะ เออใช่แล้วล่ะ แบรนดอนและคริสตี้ไม่เคยทำให้เธอผิดหวังเลย พวกเธอมีความรับผิดชอบกันมากเลยนะ นี่งั้นพวกเธอก็ได้ A สำหรับโปรเจกต์นี้กันไปเลย การมีความรับผิดชอบทำให้คุณดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยล่ะ คุณชอบเรื่องราวของครอบครัวสุดพิเศษนี้ไหม คุณเคยต้องรับผิดชอบใครแบบนี้บ้างหรือเปล่า บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กด subscribe ถ้าคุณยังไม่เคยกดให้พวกเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow